มั่นคงธำรงจรรยาสมนามว่าศึกษานิเทศก้าวไปแดนไทยทั่วเขตนิเทศโรงเรียนทั่วไทย
สวัสดีครับ ผมเฉลิมชัยถึงดีศึกษานิเทศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสามนะครับ วันนี้ก็จะมาคุยเรื่องของการจัดการเรียนการสอนภาษาไทยชั้นป หนึ่ง นะครับ เปิดเรียนมาได้ประมาณ สอง สัปดาห์แล้วนะครับ ในสัปดาห์ที่หนึ่งถึงสัปดาห์ที่สามนะครับ การเรียนการสอนภาษาไทยชั้นป หนึ่ง นั้น ก็จะมีตัวชี้วัดหรือจุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ คงจะเป็นเรื่องของการออกเสียง เขียนรูปพยัญชนะ ซึ่งเป็นพยัญชนะอักษรกลางนะครับ และก็สระเดี่ยวได้ถูกต้องนะครับ เนื้อหาก็จะเป็นเรื่องของการรู้จักรูปและเสียงพยัญชนะไทย เก้า ตัวนะครับ ซึ่งเป็นพยัญชนะอักษรกลางนะครับ ก็คือกอไก่ จอจาน ดอเด็ก ตอเต่า ดอชฎา ตอปะตัก บอใบไม้ ปอปลา และออ่างนะครับ ส่วนรู้จักรูปและสระเดี่ยวก็คือ สระอะ สระอา สระอิ สระอี สระอึ สระอือ สระอุ สระอู นอกจากนั้นแล้วนะครับ คุณครูก็จะต้องให้นักเรียนสังเกต และก็จำแนกสระเสียงสั้น และสระเสียงยาวให้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนื้อหาก็จะมีอยู่ สาม ส่วนด้วยกันนะครับ กิจกรรมก็เป็นการฝึกออกเสียงพยัญชนะ ฝึกเขียนรูปพยัญชนะนะครับ ทั้ง เก้า ตัว แล้วก็ฝึกออกเสียงเขียนรูปสระเดี่ยวทั้ง แปด ตัวนะครับ นอกจากนั้นอาจจะมีกิจกรรมเสริมทักษะ เช่นร้องเพลงเกี่ยวกับสระนะครับ จากลาไปก่อนนะครับสำหรับ การพูดคุยเรื่องของการจัดการเรียนการสอนภาษาไทยชั้นป หนึ่ง ในวันนี้นะครับ สวัสดีครับ